เราก็หลอกแม่ก่อนว่าอยากอยากขายรถเนี่ยมันมีกำไรเยอะมากเลย
อ่า
ซื้อคันนี้แม่ต้องขายได้กำไรเท่านี้ ถึงมึงจะชอบจะรักแทบตายไม่มีทุนเนี่ย business ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
แบบว่าเด็กใหม่ๆพามาดู สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมครับบกพิว Truck Only ครับ Drag on the Way เทปนี้อาจจะพาแหวกนิดนึงนะฮะผมพามาเต็นท์รถมือสองคุณภาพเรียกได้ว่าเป็นเต็นท์รถซิ่งเลยแล้วกันนะฮะผมอยู่นี่ฮะ SC Auto Car ครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งครับกว่าเขาจะมาทำเต็นท์รถมือสองนั้นเขาทำอะไรมาก่อน เขาอาจจะมีต้นทุนชีวิตที่มากอยู่นะฮะแต่ถ้าต้นทุนชีวิตในส่วนนั้นเขาไม่เอามาทำให้เป็นประโยชน์และเขาไม่มีการบริหารจัดการที่ดีเขาคงมาไม่ถึงทุกวันนี้ครับผู้ชายคนนี้ครับปลั๊ก SC Auto Car มีธุรกิจที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชายหลายคน บทบาทเขาจะเป็นยังไงรวมถึงรถในเต็นท์เขาตอนนี้ที่ผมอยากให้เพื่อนได้ลองติดตามกัน <laughs> แล้วก็วิธีการขายของเขานั้นจะเจ๋งแค่ไหนอย่าช้าครับไปคุยกับผู้ชายคนนี้กันครับปลั๊ก SC Auto Car ครับ ไม่รู้นะฮะเขาบอกว่าเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือเปล่าสำหรับเต็นท์รถซิ่งทางฝั่งนี้นะฮะเจ้าของเต็นท์เขาชื่อพี่ปักพี่ปัก SC Auto Car เขาบอกฮามาก ฮายังไงผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเจอตัววันนี้ขอดูตัวเป็นๆหน่อย มาครับมาดูกัน โหแต่ก่อนอื่นเลยนี่ผมเจอนี่ครับ กลุ่มรถซิ่ง ไม่รู้ว่าเป็นรถมาจอดโชว์หรือว่าเป็นงานขายที่เขาว่ากันเดี๋ยวมาดูกันหาเจ้าตัวก่อนหาเจ้าตัวก่อน โอ้โหพี่ปัก
ครับผม
นี่เลยพี่ปักตัวจริงถูกต้องไหม
ครับสวัสดีครับ
นี่ฮะปกติเห็นแต่ใน Facebook เพื่อนๆพี่ปักแนะนำตัวเพื่อนเป็นทางการหน่อยครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมปัก เอส ซี นะครับก็เป็นผู้บริหารที่นี่ครับ
ปัก พี่ปัก เอส ซี
ครับผม
พี่ปักสิ่งหนึ่งเลยเพื่อนๆอยากให้มาติดตามหน่อยกับเต็นท์นี้ ทำรถผีหรือเปล่า
รถผมถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ต้องโอนได้ ต้องจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศ
เอ
อ่า
อ ชัดเจนนะ
ครับผม
ผมพาเพื่อนๆชาว Truck Only มานี่แน่นอนผมพามาดูกระบะ
ครับ
ที่สำคัญคือมาถึงทั้งทีไม่โชว์ skill งานขายคงเป็นไปไม่ได้
ได้ครับ
เปิดหัวคันแรกเลยคันนี้
เปิดหัวครั้งแรกเลยแล้วกันนะ
เอ อ
จุดขายเลยนะไอ้ที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ถูกไหมครับคอนเทนต์นะรถคันนี้คือผมขายได้หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ถูกต้อง
แล้วก็ออกรถห้าหมื่นบาทแสดงว่าพี่จะต้องจ่ายไฟแนนซ์ที่หกแสนห้าหมื่นบาทถูกไหม
เออ
หกแสนสี่หมื่นนะหกแสนสี่หมื่นห้าหมื่นที่ที่พี่ต้องใช้เงินเนี่ยคืออะไรบ้างใช่ไหมเอาจุดขายนะ
เออ จุดขายเลยอ่ะ
ห้าหมื่นพี่เนี่ยห้าหมื่นพี่ฟังนะห้องเครื่องเนี้ยยังไม่พอเลยพี่
อืม
ถูกไหมแปลงหน้าแบบนี้
ถูกต้อง ยังไม่พอเลย
อ่ะแล้วดูเบรก
อ่ะนี่นี่เป็นไง
ปั๊บ เบรกหน้าหลังเอามาสองแสนให้ผมหน่อย
เออ
อันนี้จุดขายผมละ
เออ
อืม
นี่มาดู skill งานขายของพี่ปาเขาอ่ะ
อ่านี่นี่คือนี่คือแต่ละคันจุดขายเป็นยังไงคือบอกว่าทำไมต้องราคานี้ทำไมต้องราคานี้คือราคาผมตั้งตามกลไกตลาดของประเทศไทยนะ
เออ เออ
คือรถตัวนี้ Highlander เนี่ย มือสองก็อยู่ราคานี้เพราะฉะนั้นผมว่ามัน ขายจริงเขาก็ขายตัวเขาเองนะผมแค่มาบอกเฉยๆ
เออ เออ อ่าเพื่อนๆดูครับอย่างคันนี้ครับเป็น
อ่าลองดูก่อน
หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู
ใช่
นี่ครับ เรียกได้ว่าความสวยงามต้องบอกว่าแน่นอนแหละพี่ปั๊กบอกไป มันเกินอยู่แล้วกับ
เกินไหมสำหรับพี่ว่าเกินไหมเกินเพื่อนๆในเทปก็รู้อยู่แล้ว
ค่าจะทำเกินเกินเกิน ถูกต้อง มาดูคันที่สองกัน
คันที่สองคันนี้ก็
มาดู skill งานขายมาดู skill งานขายนี่
คันนี้จะเห็นความแตกต่างคันนี้จุดขายคืออะไรจุดขายอันนี้คือหนึ่งหน้าไม่เป็น
เออ
MU-X ดูว่าแต่ไฟเป็น หนึ่งจุดเก้า นะแต่หน้าเป็น MU-X คุณสังเกตกันชน
ตัดต่อชายล่างมา
อ่าโอเค
อืม
เป็น MU-X แล้วก็เหมือนเดิมคือ แฮร์รี่มารถต้องซิ่งผมต้องขายรถซิ่งก็ต้องซิ่งแบบนี้
เออ เออ
ห้องเครื่องก็ต้องประมาณแบบโล่งหน่อยโล่งหน่อยก็เป็นจุดขายของคันนี้
เออ อืม
ด้วยสีด้วยหน้าด้วยเครื่อง
ราคาเป็นไง
หกห้าเก้าถูกกว่าห้าหมื่น
ถูกกว่าคันนู้นอีก
แต่ถ้าคนซื้อจริงๆเป็นผมก็เอาคันนู้นเพิ่มห้าหมื่นเอง
อ่ะเอาไป
เบรกหน้าหลังอ่าใช่ไหมใช่ไหม
เอาไป สมรรถนะเหมือนกัน
สาระเป็นเหมือนกัน
เออ คันที่สาม คันที่สาม
คันที่สาม
งาน
ทีนี้คันนี้ก็จะเป็นงานแบบ จุดขายหาจุดขายก่อนผมว่าพยายามหาจุดขายเอ้ย
อ่ะไปขายก่อนนะ
ยากเหมือนกันนะเพราะว่าแม่งห้องเครื่องมันก็ไม่โล่งแต่ก็ได้ดูว่าห้องเครื่องไม่โล่งจริงแต่ก็เทอร์โบสามพันสวิตช์
อืม อืม อืม
burn ฝาเครื่องระบบคือก็ต้องมีแต่งมาแล้ว
อืม
ใช่ไหมรายละเอียดผมจะพูดรายละเอียดเลยคันนี้ ถ้าจุดขายคันนี้คือคอนเทนต์คือพี่ดูความใส่ใจของเจ้าของเก่าน็อตทุกตัวเปลี่ยนใหม่หมดเลยเห็นไหม
ยังไง
ไล่เปลี่ยนแม้กระทั่งน็อตแม้กระทั่งน็อตตรงนี้ที่พี่เห็นก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็ต้องว่าเจ้าของเก่าเนี่ยรักรถคันนี้มาก
อ่า อืม เออ
ผมก็อยากส่งต่อพี่ด้วยราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
เอาละเว้ยเฮ้ย
อ่ามา
หกแสนกว่า หกแสนกว่า นี่เลยคันนี้ โอ้โห เดิมสนิทแน่นอนคันนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
คันนี้ถ้าเราถ้าเราจะเอาจุดขายคันนี้เลยว่า
อ่า
ยากไหม
ก็ยากนะ
ยากนะแต่มันก็ต้องมีจุดขายของมันหนึ่ง
ใช่
คือเราปิดฝาก่อนเราให้ดูก่อนปั๊บ รถแต่ละคันเรื่องเจ้าของนะผมเชื่อไว้อย่างนี้นะ
อืม
คันนี้คือ MU-X เต็มตัว จุดขายเขาก่อนนะข้อใจที่หนึ่ง MU-X เต็มตัวคือกันชน two-tone สปอตไลท์ไฟหน้ากระจังหน้าฝาเป็น MU-X Full Power ชุดเต็มถูกไหม
เออ เออ
แต่ว่าแต่งเอาพี่มาเดินดูได้ไหมเดินดูได้ไหมเดินดูได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน
เอามาดู
เราจะเดินขายไปเรื่อยก่อน
เออ
อ่าก็มีมีฝาคาร์บอนมีแก้มคาร์บอนมีล้อมีเบรก
เออ เออ
Brembo ล่ะ
ครบเลย
อ่ามีประตูคาร์บอนมีเบาะ Kirkey Defi ทุกอย่างครบคือถ้าพูดง่ายๆคือเป็นรถซิ่งถูกป่ะ
เออ เออ อืม
จุดขายคันนี้พี่ฟังเลยนะเวลามากับภรรยาหรือมากับแม่ก็ไม่อยากให้รถแต่งมากแต่ให้กูชอบรถแบบเนี้ย
เออ
เปิดมาแม่ก็ไม่ว่าเมียก็ไม่ว่าว่ารถแม่งเดิมสนิทไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เออ
น็อตเครื่องไม่ขยับเห็นไหมเนี่ยคือจุดขายเห็นไหมรถเดิมมันก็ต้องมีจุดขายของมัน
เออ
คนเราชอบอะไรคนไม่เหมือนกัน เอ้ย
นี่เป็น skill งานขายนะของพี่เขา
อ่ะดู
นี่มาดูมาดูต่อ
ให้ดูว่า
เออมาเข้ามาเข้ามา
คันนี้จุดขายอยู่ไหนไม่มีขยับแม้แต่น็อตคานน็อตน็อตทุกอย่างเดิมหมดท่ออินเตอร์ทุกอย่างแม้กระทั่งสี
อืม
อ่าแล้วพี่ซื้อเสร็จพี่เข้าประกันต่อที่อีซูซุต่ออีก
เออ
เออ
งั้นถามตรงๆเลยดีกว่า ลูกค้าเนี่ยถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เดินเข้ามาที่ SC Auto Car เนี่ยตัวพี่เองเวลาไปจบงานลูกค้าเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่จบงานได้
ถ้าเดินเข้ามาแล้วเหรอ
เออ
คุยได้ไหม
อ่าว่าไป
จองผมร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาสิ
อืม
ได้ได้กินเงินจองก่อนแล้วเหรออย่างเงี้ย
ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านว่ากันอีกทีนึง
เออ
อ่าจองผมแน่นอน
ไม่ผ่านคืนเงินเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์จัดผ่านไปฝันว่ารถสีนี้ไม่ดียังคืนเลย
เออ
เออนะเออคืนหมดทุกอย่างแค่พี่ไม่อยากได้ผมถือว่าของผมไม่เหมาะกับพี่คืน
เออ
อ่าถือว่าผมผิด
นี่เป็นไง
อ่า
Drag on the Way เทปนี้ บางคนบอกว่าพี่พิว เปลี่ยนรูปแบบรายการเลยมาขายรถเลยไม่ใช่ผมมีฮะเทปหน้าครับเอ้ยไม่ใช่เทปหน้า <laughs> กูก็พูดผิดเบรกหน้าเบรกหน้าเดี๋ยวไปดูชีวิตจริงเขาหน่อยว่ากว่ากว่าที่เขาจะมาทำตรงนี้เขาทำอะไรมาก่อนเขามีวิถีชีวิตแบบไหนแล้วตัวตนเขาเป็นยังไงไปดูกันครับเบรกหน้า
เออ ครับผม
อย่างที่ผมทิ้งท้ายไว้ในเบรกแรกครับผมบอกเลยว่าใครที่อยากเป็นนายตัวเองอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะวงการรถยนต์มือสองครับเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงๆคุยกันทุกอย่างนะทุกเม็ดแล้วกันถ้าพี่เขาไม่หมกเม็ดผมนะ
ครับผม
จริงไหมพี่ปั๊ก
ครับผม
เออฮะก่อนอื่นเลยแน่นอนครับพี่ปั๊กมันเป็นธรรมเนียมของผมปีนี้พี่ปั๊กอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสี่ครับผม
การศึกษาเป็นไงบ้าง
ก็ปริญญาตรี
ปริญญาตรีพื้นฐานทางบ้านเป็นไง
ครับผม ก็ค่อนข้างจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าธุรกิจเต้นรถ หรือว่ามันจะเป็นธุรกิจส่งต่อ
อื
หรือเปล่า
ม คิดว่าไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยที่บ้านทำอะไรพี่
ที่บ้านผมทำเป็นโรงงานก่อนเป็นโรงงานทำเครื่องจักรสร้างเครื่องจักรขายเป็น
อือฮึ
machine ผมนี่ก็เป็นเซลล์เก่าก่อน
อ่าฮะ
เรียนจบมาก็เป็นเซลล์ที่บ้านใช้บนเครื่องจักรแล้วก็
เออ
เบื่อ
แล้วธุรกิจเต็นท์รถนี่มันเกิดขึ้นจากอะไร
เกิดจากผมเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าเด็กยุคเก้าสิบแล้วนะเห็นว่าตอนเด็กๆเห็นมีเซฟิโลเห็นมีสองร้อยไปเลยเราเสพตลอดเราเสพข่าวตลอดว่าที่เราเราชอบ
ครับ อืม
อืม อยากมีอ่ะอืม
พี่เลยว่าพี่ก็เริ่มเล่นจากสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน
ใช่
แล้วมันก่อเกิดมาเป็นธุรกิจได้ยังไงพี่
ก็เริ่มจากเอาตรงๆแล้วเนาะเราก็หลอกแม่ก่อนว่าอยากอยากขายรถเนี่ยมันมีกำไรเยอะมากเลย
อืม อ่า
ซื้อคันนี้แม่ต้องขายได้กำไรเท่านี้เราเราสร้างโปรเจกต์เก่ง
อ่าฮะ
เออเฮ้ยแม่เขาเรียนจบไปนี่หว่าลูกโตแล้วโอนตังค์ให้ไป
อ่า
ซื้อมาเรียบร้อยคันแรก
รถคันแรกจำได้ไหมรถอะไร
จำได้ Cefiro เอ สามสิบเอ็ด สีแดงเครื่อง
อ่า
อาร์ บี ยี่สิบ Turbo
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาตอนนั้น สองแสน บาท
ขายไปเท่าไหร่
ตั้งขายอยู่ยี่สิบเก้าเก้า
พี่ยังได้อีกเหรอ
ได้แสนหนึ่งนะ
อ๋อ
ได้แสนหนึ่งนะแต่ว่า มีคนมาขายมีคนมาขอซื้อเราลงลงลงในงานเว็บนะผมต้องแจ้งก่อนว่าผมขายเว็บ เอ่อ Racing Web พี่ทันอยู่แล้ว
ยุคนั้นเลย
บอยซ่าพี่ทันอยู่แล้วผมลงปั๊บเลยคนโทรมามาถึงขับมาถึงหน้าหน้าเต็นท์เออมาถึงหน้าหน้าบ้านที่โรงงานต่อราคาสองแสนหก
ทันครับ อ่า
เฮ้ยเฮียเพิ่งลงเว้ยกำไรหกหมื่นแล้ว
อ่า
ไม่เอาดีกว่าอย่าไม่ขายไม่ได้ไม่อยากได้กำไรนะกูยังไม่ได้ขับเลยเฮีย
อ่า
กูขับก่อนเลยอ่าก็เลยขับไป ลงไปรู้สึกจะมาคนเดียวแล้วก็หายไปเลย
เออ
สุดท้ายคันนี้จบไปราคาแสนเจ็ด
ขาดทุน
ขาดทุนสามหมื่น
ขาดทุนในเรื่องของตัวเงิน
ใช่
แต่กำไรความสนุกความสุขมันได้มาแล้ว
ได้มาแล้วแต่มันก็มันก็จะไป business อีกมันก็เฮ้ยมึงซื้อมาเสพนี่หว่าอืม
อืม หลังจากนั้น
ก็ซื้ออีกก็ยังคงเป็น Cefiro อีก
อีกแล้ว
แล้วก็ซื้ออีกซื้อซื้อซื้อจนจนเรารู้สึกว่าเรารักแล้ว ออกเลยทีนี้เป็นงานเป็นงานเรารักแล้ว คือต้องบอกว่าขาดทุนคันแรกแล้วผมที่ผมอยู่ได้เพราะผมชอบผมก็พยายามทำทำทำจนจนมีกำไรแล้ว
อ่าฮะ
อืมเราเลยออกจากงานที่ที่ที่บ้านเลยออกมาขายแบบ
อ่า
เปิดเต็นท์สร้างเต็นท์เลยเช่าเต็นท์มา สามพัน บาทนะ
อืม
รถจอดสี่คันตั้งชื่อเต็นท์เอาละกูเต็นท์รถละ
จำได้ไหมว่าชื่ออะไร
เอส ซี เลย เอส ซี Speed Car
ย้อนกลับไปกี่ปี
สิบปีนะสิบกว่าคิดว่าสิบสองอะไรเงี้ยสิบสอง
ด้วย รถสี่คันหน้าเต็นท์
สามคันก่อน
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 อ่าฮะ
จำได้หมดเลย เอ สามหนึ่ง นะอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Toyota เอ อี ร้อย
อ่า
แล้วก็สามประตู
รถพวกนั้นคือชื่อเราหมดไหมหรือว่ายังไงตอนนั้น
ก็ ซื้อเป็นชื่อคนอื่นเป็นโอนลอยอยู่
อ๋อมันโอนลอยอยู่
อ่าเป็นโอนลอยอยู่
ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะสงสัยว่าอ้าวพี่โอเคต้นทุนชีวิตพี่มี
อืม
แต่ในเรื่องของธุรกิจการค้าผมเชื่อว่าตัวพี่ปลั๊กเองเนี่ยทำเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่าจะรุ่งหรือจะร่วง
ถูกต้อง
แต่พี่เริ่มจากรถสามคันหน้าเต็นท์กับเต็นท์ราคาสามพันที่ซื้อมาตั้ง
ใช่ครับ ใช่เช่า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 
เช่าด้วย แล้วรูปแบบของไฟนงไฟแนนซ์โลกนั้นพี่เรียนรู้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นลงในเว็บขายสด ไม่เป็นไม่เป็นอืม
เออ ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
มีหน้าเต็นท์ก็คือมีแค่หน้าร้านแค่นั้นแหละ
ก็มีเต็นท์อยากมีเต็นท์ก็เช่าเต็นท์มาวันนี้อยากมีเต็นท์อ่ะอยากเป็นเจ้าของเต็นท์แล้วก็เป็นเลย
แต่ประเด็นหลัก แค่นี้
อืม
ประเด็นหลักคือขายรถในเฟซนั่นแหละไอ้ยขายขายในอินเทอร์เน็ตในเว็บ
ใช่ก็ในเว็บอะในเว็บ Racing Web ในบอยซ่าก็มีคนมาซื้อก็ขาย
อ่า
ซื้อขายกันไปรับผิดชอบเรื่องการโอนอะไรก็
เออ
อืม
ก็เลยไปชอบกันไปในส่วนนั้น
ใช่
เริ่มจากตรงนั้นแล้วมันขยับขยายมาได้ยังไง
ขยับขยายมาจนเจอรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อพี่บอลเลยเป็นคนที่เข้ามาตอนนี้ก็ยังเป็นเต็นท์อยู่ใช้ชื่อเต็นท์น่าจะเป็นโอเควอตพี่บอลเข้ามาเข้ามาสอนเฮ้ยรถมันจัดไฟแนนซ์ได้บอกเฮ้ย
อือฮึ อือฮึ
ไอ้ห่ารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เป็นคนชอบ
นึกว่าซื้อสด อ่าอ่า
ชอบซื้อชอบขาย
อ่าอ่า
เฮ้ยมีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวเว้ย
อ่าเอาละ
ไอ้นี่แบบง่ายขึ้น แม่งง่ายขึ้นเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องคือคนจะเอาเงินสองแสนสามแสนมาเนี่ยมีน้อยคนกับการที่คนเอาเงินมาห้าพันหมื่นหนึ่งแล้วได้รถไปมันง่ายขึ้นทีนี้
อืม
ก็จากพี่บอลมารถก็ก็เพิ่มเป็นสิบคันเพราะเงินทุนที่เราขอหามาเพิ่มนะคือต้องบอกตรงว่าธุรกิจเนี่ยผมต้องแจ้งกันตรงๆเลยว่าเราไม่โมเมนต์ใช่ไหม
อ่า
ต้องมีทุน
อืม
เป็นเบอร์หนึ่งปัจจัยหลักถึงมึงจะชอบจะรักแทบตายไม่มีทุนเนี่ย business ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
แล้วผมเชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะรู้แล้วในเมื่อเงินทุนเป็นส่วนสำคัญคือหัวใจหลักของมัน
ใช่
มันมากแค่ไหน
อยู่ที่ว่าเราจะพอแค่ไหน อยู่ที่ว่าพี่ว่าคือเขาว่าเราอยากได้กำไรมันเท่าไหร่เราเก่งขนาดไหน
อ่า
เรามีทุนขนาดนี้จะซื้อรถที่มันเป็นไม่ได้และกำไรขนาดนี้จริงหรือเปล่า
อืมอืม
อยู่ที่ว่าอยู่ที่ตัวเรามากกว่านะ
อืม
อืม
เรียกได้ว่ายังไงก็ต้องใช้ทุนหลัก
ใช้ทุนใช้ทุนยังไงซื้อของต้องมีเงินถูกไหมล่ะเออซื้อมาแล้วถึงจะขายต่อ
ๆอ่าฮะ อืม
หยิบของพี่มาขายไม่ซื้อพี่ละพี่พอใจไหมล่ะ เออ
อืมจริงเห็นภาพ
นั่นแหละ เห็นภาพไหมอ่า
ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันจะดีเลิศประเสริฐศรีทุกครั้งในการทำงานของพี่ถูกต้องปะ
ถูกต้อง
ปัญหามันคืออะไร
ปัญหามันหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบเข้ามาคือเราจะเริ่มจากปัญหาไหนก่อนที่พี่ต้องถามผมผมจะตอบปัญหาได้ที่พี่อยากจะรู้ว่าปัญหาคือขายไม่ได้
อืม
โอนไม่ได้
อ่า
รถชนตัดต่อสวม
อ่า อ่า อ่า
ทุกรูปแบบ
เจอหมด
เจอหมดสิสิบกว่าปีนะ
แก้ไขยังไงอ่ะ
แก้ไขเหรอ ก็ต้อง เอ่อแก้ไขยังไงใช่ไหมบางปัญหาแก้ไขได้บางปัญหาก็ อาจารย์รู้จักอาจารย์ไหม
นะฮะ
เออไว้กราบไหว้
เออ
ทุกวันนี้ก็มีหลังเต็นท์มีอยู่สี่ห้าคันไว้กราบไหว้ไว้กราบไหว้นี่เรื่องจริง
<laughs> นี่ผมเชื่อว่าจะเป็นเป็นคำถามที่หลายคนอยากจะรู้ไอ้คนทำเต็นท์รถมือสองเนี่ยถ้ารถมันออกไม่ได้จริงๆเนี่ยมันอยู่ติดเนี่ยอย่างที่พี่ว่ารถอาจารย์เนี่ย
เออ เออ
มันจะขายยังไงอ่ะมันจะออกไปยังไงในกรณีแบบนี้
ใช่ คือข้อข้อที่หนึ่งมันต้องมีเขาเรียกว่าจรรยาบรรณด้วยคือรถเนี่ย รถชนเนี่ย
อ่า
รถอุบัติเหตุรถคว่ำเนี่ยขายได้เว้ย
อืม
มึงหลอกขายได้ใช่ว่าหลอกขายได้ใช่ปะคนไม่รู้มีแต่รถที่แม่งโอนไม่ได้ที่แม่งสวมเนี่ย
อ่า อ่า
มึงขายมึงก็เป็นโจรกับเขาอ่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเองก็ก็ถือว่าเป็นเคสที่หนักสุดคือรถสวมเจอมี
เจอ อืม
อยากดูพาไปดูได้เลยจอดอยู่เลยหลังเต็นท์
เออ มีเหมือนกัน
มีเลย
ในกรณีถ้าเกิดรถถูกต้องล่ะเราซื้อมามันอยู่กับเรานานๆเนี้ย แน่นอนแหละมันเป็นจุดมัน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 จมทุนแน่นอน
ใช่
พี่จะออกยังไง วิธีการของรถคนทำเต็นท์ด้วยกันบอกหน่อยได้ไหม
ก็จะต้องมีทีมงานช่วยทีมงานคือเซลล์
ยังไง อ่า
อยากขายผมอยากขายคันนี้ก็ต้องช่วยผม
อืม อืม
ผมจะไม่เคยทำผมผมผมเคยทำนะแต่ผมก็เลิกทำมานานแล้ว ผมจะไม่มีการลดราคาเพราะของผมผมคิดว่าผมตั้งราคาที่เหมาะสมไปแล้วอ่ะผมผมไม่เคยลดราคา
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
คนเป็นเต็นท์แน่นอนแหละ connection ทุกสิ่งอย่างเต็นท์กับเต็นท์มีร่วมกัน
ครับผม
ถ้ารถเราออกไม่ได้ เต็นท์ตัดเต็นท์ได้ไหม
ได้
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 อ๋อได้ด้วย
ใช่เหมือนว่าเรารู้สึกว่าเราเก่งก็คือเราเก่งก็ซื้อแล้วไงเราคิดว่าเฮ้ยกูซื้อคันเนี้ย
เออ
พี่ก็ยังซื้อแพงกว่าผมเลย
อ่า
แล้วผมตั้งก่อนหกเดือนผมไม่ขายพี่ขาดทุนสองหมื่นพี่ก็ต้องซื้อ
อืม
อืม
อ๋อเป็นก็เป็นรูปแบบอะเนาะ
ใช่
เออของแบบนี้ ทุกสิ่งอย่างเลยฮะภาพรวมที่พี่ปั๊กพูดถึงเนี่ยแน่นอนแหละใจรักอย่างเดียวโอเคอันก็มีมีส่วนต้นทุนสำคัญสุด
สำคัญสุด
เออส่วนรูปแบบการเดินชีวิตการตลาดทุกสิ่งอย่างนั้นมันอยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆแล้ว
ครับผม
สิบปีในส่วนนี้กับตัวพี่ปั๊กเองซึ่งอายุข้ามมาสามสี่เนี่ย เริ่มจากความชอบ ปัญหาที่เจอก็บอกมาแล้วมีทั้งรถสวมรถทุกสิ่งอย่างมันมีหมดเจอมาหมด
ครับผม ใช่
ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองโดดเข้ามาในธุรกิจแบบนี้แนะนำเพื่อนๆยังไง
แนะนำได้เลยก็คือว่าเราเราคือถ้าจะเริ่มธุรกิจรถมือสองจริงเราต้องชอบก่อนเมื่อไหร่ถ้าคุณชอบคุณจะรู้สเปครถได้เยอะที่สุดทำไมผมเล่น
อ่า อืม
เอ สามหนึ่ง ผมชอบ
อืม
ผมรู้หมด กระจกชากระจังหน้าที่เป็นเมกาไฟหน้าสเปคอะไรล้ออะไรออฟอะไรผมรู้
อืม อืม
ผมรู้พอผมรู้ผมรักผมรู้ราคาผมรู้มูลค่าผมซื้อได้ถูก
อืม
ถ้าพี่ไม่รู้เลยพี่มีแต่เงินเดือนเข้ามาอยากจะซื้อ หนึ่งจุดเก้า พี่โดน
โดนแน่นอน
ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยซื้อละอยากอยากขาย หนึ่งจุดเก้า โดยที่ตัวเองยังไม่ได้รักเลย
อ่าฮะ
รักก่อนแล้วก็มีทุนแล้วก็ไปทำ
อ่าฮะ อือฮึแล้วจริงไหมที่เขาว่าห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ของเต็นท์รถส่วนใหญ่รถส่วนใหญ่มีปัญหามาถ้ามีปัญหาไม่มาขาย
ผมว่ามันถึงยุคที่เราคิดว่ายุคนี้ยุคปียี่สิบนะ
อือฮึ
ยุคที่หลอกลูกค้าไม่ได้แล้ว
เออ
ผมเชื่อว่าเต็นท์หลายเต็นท์เนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันอาจจะทิ้งไม่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเต็นท์ไม่ดีแล้วกัน
อืม
อ่าผมเข้าข้างเต็นท์ว่าเต็นท์ทุกคนทุกวันนี้คือขายแบบรถแบบนั้นไม่มีละจะเป็นรถที่มีคุณภาพทั้งหมดใช่
เขาตรวจสอบได้ อืมลูกค้าตรวจสอบได้เองแล้วทุกวันนี้ลูกค้าไม่ได้โง่
ใช่ ใช่ เอาทะเบียนพิมพ์ Google เจอเลยเอ้าไอ้เหี้ยคันนี้มันจมน้ำนี่หว่า
อ่าเห็นไหม
เขารู้เลยเขา หมดแล้วหมดยุคนั้นไปแล้ว
อ่าฮะ นี่นะฮะในส่วนนี้จริงๆแล้วผมผมเชื่อว่ามีหลายๆอย่างเพิ่มเติมในส่วนตัวตัวพี่ปั๊กได้
ครับผม
ปีนี้ทำมาก็ดำเนินมาด้วยดีถูกต้องป่ะ
ได้ดีตลอดอะ
อนาคตมองไว้ว่าไงบ้างกับ เอส ซี Auto Car
ผมก็จริงๆแล้ว ก็อยากจะให้มีนะความฝันผมนะเอส
อะไร
ซี ทั่วประเทศ
ทุกวันนี้อ่ะ
ทุกวันนี้มีอยู่สามสาขานะ
อ่าฮะ
สามสาขาก็ยังมีที่อยุธยามีที่สมุทรปราการที่เป็นสาขาใหญ่ที่นี่แล้วก็
อืม
มีทางในซอยมังกร
อ่าฮะ
ที่ใกล้ๆกัน ก็มีสามเราก็อยากมีทุกที่
เออ
อืม
ดูแลไหวหรือถามจริง
ก็อาจจะต้องหาคนช่วยดูแลเนาะ
เมียเดียวนะ
ก็มีไอเดียว่าเป็นอาจจะเป็นแฟรนไชส์อะไรต่อไป
เออเออ
เราก็คิดก่อนแหละเราก็คิดก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าถูกไหม
เออ เออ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 
บางคนปิ้งลูกชิ้นอยู่ไม่ยังยังรวยได้เลยเราก็เราก็คิดเราก็คิดแล้วก็ทำที่เดิมด้วย
เออ เออ
อืม
ทุกอย่างแหละการบริหารจัดการอยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆถูกไหมปั๊ก
ประสบการณ์ด้วยความตั้งใจเป็นหลักนะผมว่าประสบการณ์
อ่า
ประสบการณ์ด้วยความตั้งใจด้วยหลายๆอย่างผสมกัน
อ่า อืมนี่ฮะ ท้ายนี้ให้ปั๊กฝากถึงพี่น้องในวงการดีกว่าผมเชื่อว่าวงการรถผมขอเหมาภาพรวมนะ
ครับผม
ถ้าเขาตั้งใจอยากจะเอารถมา ขายหรือว่าอยากต้องการซื้อรถใหม่ มีวิธีการยังไงบ้าง
ข้อแรกเลยหาทุน
อ่า
ข้อที่สองศึกษากับมัน ใส่ใจรักแล้วก็ขายกับมัน
อืม แค่นี้
แค่นี้จบเลย
อ่า นะครับ
ห้าข้อสำเร็จแน่นอน
เออ นะครับ ก็สำหรับเทปนี้ Drag on the Way นะฮะ ฝากหน่อยแล้วกัน อาจจะแหวกนิดนึง วันนี้ไม่ได้พาไปอู่รถซิ่งนะ ผมพามาดูเจ้าของกิจการคนหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเต็นท์รถมือสอง
ครับผม ครับผม
ผมเชื่อว่าพี่คนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
สนใจติดต่อพี่ปลั๊กได้ที่เบอร์ไหนบ้างครับ ช่องทาง
ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดเก้าครับสามสี่หนึ่งแล้วก็สองสี่ตัวครับผม
ชัดเจน Facebook อ่ะ
ครับ Facebook ก็เป็นปลั๊ก เอส ซี เลย
ปลั๊ก เอส ซี
ครับ
ตามนี้นะเพื่อนๆ ก็เทปนี้ขอบคุณพี่ปลั๊กมาก ขอบคุณจริงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ปลั๊กไหนรถอาจารย์
ครับนี่ครับอาจารย์ผมครับสองคันนี่ครับ
ไหนโอ้โหนี่ผมต้องไหว้ด้วยถ้างั้นไอ้นี่เหรอที่ว่า
ครับผม ใช่แล้ว
โอ้โห ที่อยู่เป็นตำนานเนี่ยนะ
ใช่
มันเจออะไรคันนี้รถอะไรรถสวนมาหรือไง
เอ่อโอนไม่ได้ครับเลขคัสซีมีปัญหา
ทำไมไม่ตอกอ่ะ
เลขถังเลขถังมีปัญหายังขายไม่ได้
โอ้ย
ติดคุก <laughs> ติดคุกทำได้มีที่ทำเยอะแยะ
โอ้ ชัดเจน นี่เป็นไง ไม่ตอกด้วย รู้รู้ทำได้ไม่ทำ เอาว่าเข้าเนื้อไปหนึ่งเว้ย
แล้วก็อยู่อีกที่อันนี้ตรงนี้ยังมีสองที่อันนี้ก็จะอยู่เป็นนี่อาจารย์ใหญ่แล้วกัน
<laughs> จานใหญ่
อาจารย์จะมีวัชพืชไปแล้วแล้วอืม
เออ จริงจริงจริง
ใช่ไหมใช่ไหมก็ประ
ไม้เลื้อย
ประมาณนี้
ประมาณนี้ เอ
<laughs> ประมาณนี้โอเค
อประมาณนี้นะเพื่อน